าย
โอ้ยเจอกันแล้วจริง
ตอนที่เราป่วยป่วยเราป่วยอยู่
ๆ
แม่
เจ็ดปี
หนูขนลุกเลย
มีชีวิตอยู่แล้วพี่น้อย
ดูสิดูสิ
ขนลุกเลยคุณยาย
เจอ เจอกันจนได้ ดูสิ
เห็นไหมเราเราเรียกปู่ปริจิตรให้ช่วยฉันก็เรียก
เห็นไหม เออแม่น้อยเรียก เออเห็นไหม
พี่มีชีวิตอ้ยู่แล้ว
โอ ยเจอกันจนได้เนาะขนาดไม่มีเบอร์นะเนี่ย
ก็บอกว่าหาโบสถ์หาโบสถ์
โอ้เออ เออ ดีนะเนี่ย
โอ้พี่ยังมีชีวิต
โอ้ยดีใจด้วยเด้อ ดีใจด้วยเด้อเจอเพื่อนแล้ว แม่สามีน้อยเจอเพื่อนแล้วเด้อ
ดีใจด้วยนะคะ
มาถึงอุดร มาเจอเพื่อนรัก
มาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมแล้วก็เลย
ที่จากกันสิบปีแล้ว
มานะคะ
หันหน้ามาทางนี้หน่อย นี่เจอเพื่อนแล้วแม่น้อยเจอเพื่อนแล้วนะคะ
มีชีวิตอยู่ ค่ะขอบคุณพระเจ้าพี่ของฉัน
เจอกันใช่
พี่ของฉันพี่
พระเจ้าก็
เจอกัน
ของฉันค่ะ
เจอกันห่างกันสิบปีนะคะ
ขอบคุณพระเจ้า
ตอนนี้เพื่อนได้เจอกันแล้วเด้อ
ขอบคุณพระเจ้า
ตอนนี้เจอกันแล้ว
ไม่ใช่สิบปีเป็น
สิบกว่าปี
สามสามสิบ
โอ้ยเนี่ย
สิบกว่าปีสิบกว่าปี
นั่นแหละค่ะ
ตั้งแต่สตีฟยังหนุ่ม
เออดีใจด้วย
ใช
ชอบหนุ่ม
่
นะ ดีใจด้วยอ่ะ
ไม่ใช่สิบกว่าปีมากมากเลย
อืม
ฉันตามหา
เรามาอยู่ที่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออ
โอ้นานขนาดนั้นเหรอ
เขาบอกว่า
โอ
เออ
้
โอ้
น่ะ
เออ
โหสุด
แกบอกว่า
พี่
ยอดเลย
สามสิบปีแล้วไม่ได้เจอ
น้อยพี่น้อยยังมี
จะลืมมึงดู
แกลืมแม่
ตอนแรกจำกันไม่ได้
คุณแซมมี่น้อยน่ะ
จำไม่ได้มันนานแล้วหน้าแกแกไม่
จำกันไม่ได้ จำกันไม่ได้เลย
เมื่อก่อนแกไม่อ้วนแกผอมเหมือนเธออย่างนี้ตอนแกมาน่ะ
อืม
เนี่ยแกตอนแกมาแกเหมือนเธอเงี้ย
อุ้ย ยายดีใจด้วย ยายไม่รู้จักยายก็ขนลุกไป
อือฮะ
อืมดีใจด้วยนะคะ
ด้วยนะแม่
ขอบคุณพระเจ้าแล้วลี่ก็
ดีใจด้วย
โอเค
ไม่ค่อยสบายแล้วลี่ก็จำพี่ไม่ได้แล้วพี่น้อยยังมีชีวิตอยู่
โอ้ยเนาะ
ดีใจจังเลยนะคะ เจอกันแล้วนะคะ FC
นี่เจอกันแล้วเด้
ยายไม่รู้เรื่องไม่ใช่อะไร
อ
ก็ความรู้สึกเนาะคนไม่เจอกัน
คิดถึงพี่
นี่แหละคนเราจากกันยี่สิบ
สามสิบปี
ถ้า
เชื่อไหมเขากอดกันยายเห็นยาย
ปี
พี่ไม่
คน
ขนลุกเลยนะ
ว่างนะ
คนเรา
คะ
ถ้าพี่ไม่คิดถึงเธอนะพี่ไม่
นึกนึกไม่ถึงหรอกเนาะ
นึกไม่ถึงว่าจะเจอนะคะ
ตะลงตะเลงตามหาบัวขาว
เออเนี่ย
เพราะว่ามัน
ก็ไม่รู้
ดู
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์
พี่มาพี่วิ่งหาหมอสาม
ดูสิ
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์มันมีแค่ชื่อ
ครั้งสี่ครั้งตาพี่ก็ ฉีด
เออ อันนี้เขาบอกว่า
พี่บอกพี่พี่พี่บอกกับ
ถือว่า
ปาฏิหาริย์
พี่บอกกับน้องๆเขาต้องไป
ปาฏิหาริย์นะคะ
เออ
ตามหาเพื่อน พี่บอกน้องๆบอก
พี่ขอบคุณพระเจ้า
เออ
พี่จะไปตามหาเพื่อน
พี่เขาอยู่ฟลอริดา
ถ้าไม่เจอก็ค่อยว่ากัน
จ้า
ขอบคุณพระเจ้า
อีกทีนึง
ก็มีคนบอกอ่าไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยที่มันอยู่หนองเม็กน่ะ มันเคยบอกแล้วก็โทรไปหาพี่ก็ป่วยอยู่
อือฮึ
อืม
ตอนหลังจากนั้นก็ไม่เคยติดต่อกันก็คิดว่าคงตายแล้วล่ะ
ป่วยตอนนั้น ไม่ใช่แต่เธอว่าเราตาย หลายคนคิดว่าเราตายแล้ว
ขอบคุณพระเจ้า ไปเข้าไปขอบคุณพี่เจ้า
โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวยืนให้ให้น้องให้น้องเขาทำเงินหน่อยเขาทำวิดีโอหน่อยจ้ะก็
จะเพิ่ง
ค่ะ
พูดพูดไปพูดอะไร
อืม
ค่ะ
ก็
ดีใจด้วย
ขอบคุณ
พูด
เด้อนี่พี่ชะ
พระเจ้า
ไปเลย
มีน้อยเพิ่นเจอ
ค่ะ
คุณแม่
เพื่อนแล้ว
ขอบคุณ
จะพูด
นะ
พระเจ้า
อะไรก็พูดได้เลยขอเวลา
เออ
เจอ
แปดนาทีนะคะ ขอเวลา
เจอกันแล้ว
ค่ะ
แปดนาทีพี่ก็ลืม
ค่ะเจอกัน
ค่ะขอบคุณ
พอเจอ
จากกันยี่สิบ
พระเจ้า
ก็อย่างเงี้ย
ปีขอให้
มัน
คุณ
กำลัง
มากกว่ายี่
พี่ทั้งสองอายุมั่นขวัญยืนเด้ออยู่เป็นมิ่งขวัญ
ให้พี่ฟัง โอเค
ให้ให้แกพูด
ฟังนะนี่นะอ่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ เมื่อตอนอยู่เลี้ยงลูกสามีเขาเลี้ยงลูกให้ฉันมาตั้งแต่ตอนเล็กๆ
ใช่
สามีเขาเนี่ยรักลูกฉันมาก
มาสตีฟอืม
บอกว่าแต่เขาไม่มีลูก
ใช่
เขาเขาเลี้ยงหลานแล้วลูกฉันกับหลานเขาก็อยู่ด้วยกันก็เลี้ยงเขาเลี้ยงลูกจนโตพอเขาปลดเกษียณ
ใช่ ใช่
They all retire. They come Thailand and make the
To
uh, church everything.
to uh, to worship uh to do a missionary
Before she's a Buddha like we all in Thailand. So I speak English so that เพราะว่า
ดีใจด้วย นะคะ
yeah
people this go the whole world. This will go the whole world.
Amen
They know you now.
เอ เอโอเค
This is the whole world now.
ดีใจ ด้วยลูกขนลุกเลยนะเจอ
อืมขอบคุณ
อืม
ครั้งแรก
ก็
พระเจ้า
เพราะว่าเห็นเพราะว่าไม่คิด
ดีใจมากเลยค่ะ
เรา
ไม่ถึงว่าจะเจอกันเนาะ
เออ we we are together from
นี่ก็ขนลุก
โอ้ยเนาะ
อุดร
วิ